คลิปนี้จะมาแจกความรู้ให้เพื่อนๆฟรีๆเลยค่ะ ฟังให้จบนะคะสำหรับการออกรถมือสองไม่ยากเพื่อนๆค่ะเอกสารที่ต้องใช้ทำยังไงบ้างเพื่อนๆทำอาชีพอะไรกันอยู่บ้าง พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกค่ะ พนักงานบริษัทใช่ไหมพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารง่ายๆเลยทุกคนค่ะบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะสลิปเงินเดือนไม่มีสลิปไปขอใบรับรองเงินเดือนได้เลยนะคะ รวมถึง statement ย้อนหลัง หก เดือน เท่านี้แหละ ใช่แล้วเท่านี้จริงๆนะคะ รัฐวิสาหกิจด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงข้าราชการนะคะใช้อะไรบ้างนะคะ ใช้ใบใบข้าราชการได้เลยนะคะ หนังสือรับรองตาครุฑค่ะ แล้วก็ statement ค่ะ เท่านี้แหละนะคะ พี่ๆที่เป็นข้าราชการนะ รวมถึงนะคะค้าขายทำอย่างไรค้าขายส่งรูปหน้าร้านมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปลงตรวจหน้าร้านบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสต็อกสินค้านะคะ บิลซื้อขายต่างๆ และรวมถึง statement ด้วยค่ะ จัดมาได้เลยรวมถึงเกษตรกรด้วยทุกคนคะเกษตรกรนะคะ ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สมุดเกษตรกรเล่มเขียวรวมถึงโฉนดที่ดินด้วยนะนะคะ มี statement จัดมาได้เลยค่ะ